อ่าเชิญครับ
เนาะท่านปลัดก็เซี่ยวกัน ญาติกันพี่น้องกันมาแต่ว่า ซุ่มนี้จะเป็นญาติกันตั้งแต่พ่ท่านมีลูกมีเมียแต่เป็นนักเรียน ครับอันนี้ก็คือขอเท้าความนิดนึงครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนึงก็คือผมผู้ใหญ่แสวงนาซอน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลกุดชาติอำเภอหนองสองห้องของเราครับ ครับส่วนที่จะมาทำขนมวันนี้ แม่บ้านผมเองครับเนี่ย อันนี้ก็คือแม่บ้านผมครับชื่อนางดอกรักนาซอน
ซื้ออย่างบุญนี่ครับ
นางดอกรักนาซอนครับเพราะว่ามีสมรสแล้วต้องเรียกนาง
โอ้ ครับผมครับผม คุ้มไว้ก่อนเนาะ
ครับอันนี้ก็คือเราหยอกแก้วกันเนาะครับอันนี้ก็คือแม่ลำดวนครับแม่ลำดวน
ครับ แม่ลำดวนครับ
สารพงศ์ครับ เป็นเมียของผู้ช่วยผมเอง ครับทีมงานของผมก็คือทีมงานปกครอง และสตรีก็ของคณะปกครอง ทำร่วมกันหลายอย่างหลายแนวครับอันนั้นส่วนของน้องกรุงครับ ครับขนมของเฮาวันนี้ก็ขั้นตอนแรกก็คือเขาเตรียมวัสดุนะครับเนาะ เตรียมวัสดุ ขอใช้เอกสารตัวนี้นะครับ
เฮ็ดจังไหนแน่ครับ1 2 3 ไป
ครับขอเอกสาร
เอกสารอยู่โต๊ะไหม เราอยู่หมองโทรศัพท์ไหม
ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ
หยิบมาเลยครับแล้วก็ถือไม้ ปั่นไปเลย ให้ได้ภาพก่อน
เอาผู้ช่วยไหมครับ รับผู้ช่วยไหมครับ
ครับ ส่วนประกอบมันก็จะอยู่ในเอกสารผมขออนุญาตไปตามเอกสารหน่อยหนึ่งว่า
มันแมว มันแมว3 ถุงแป้งดาวถุงนึง
ครับนี่อุปกรณ์ครับอุปกรณ์หนึ่งก็คือเตา ครับสองก็คือตาชั่งเล็กๆตาชั่งกำ ครับเพื่อตาตวงครับนี่ครับ แล้วก็มีถ้วยตวง แล้วก็มีซ้ำครับซ้ำใหญ่เฮา ครับมีแป้งมีกรรไกรมีแม็กแป้ง ซิมครับซิมในเมื่อมันเป็นของกินได้เขาต้องกิน
ซิม ไว้
บ่กินบ่รู้ซิมบ่ได้รสชาติครับสิ่งต่างๆที่เขาเห็นลงไปมันสิแซ่บบ่แซ่บ
เอา
ครับส่วนองค์ประกอบต่างๆนี่ก็อยู่ในเอกสารตัวนี้ท่านผู้ใหญ่ดรุณี
โหลทดสอบทดสอบ
ครับ ก็คือสิให้แจกตัวนี้แหละครับอยากให้เอาตัวนี้ไปเป็นข้อมูล ในการจัดทำอุปกรณ์ต่างๆอยู่นี่
เอา
อัตราตวงเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเขียนลงให้
ท่านผู้ช่วยวิทยากรมีไมโครโฟนด้วยเอาบอกใส่ไม้เนี่ย
บ่
เอา
ไปซะใส่อยู่แล้ว
เนยเนย
ครับ
เนย
อันนี้มีส่วนประกอบต่างๆกันที่ให้เพิ่น
บังเพื่อนละบัด
แนะนำเบิ่งแต่ละอย่าง ครับ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องถ้าใส่
อยากไปถามเนยสดกับเนยสด
ที่เขาทำสิลงรายละเอียด ส่วนของมัน ที่เขาจะปรุงแม่นบ่
แก้วแก้วเลยดิ
นี่ตัวนี้ก็คือว่าเป็นแค่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องทำเป็นวัตถุดิบ แต่หลังจากนั้นเขาก็สิไปลงส่วนผสมให้ ลงส่วนผสมว่าใส่แป้งเท่าใด ครับ อันนี้ต่อซ้ำแม่นบ่เนี่ย ต่อซ้ำต่อถุงเนาะ
มีเอกสารไหมครับเดี๋ยวจะสำเนาแจก
มีครับมีครับนี่ถ่ายออกมาแต่มันยังไม่มีตาตวง
โอ้ครับครับครับ ครับ
ครับไอ้สิ่งที่เฮาสิได้ปริมาณของมันนี่ยังบ่ทันลงรายละเอียดให้แต่ว่า
ครับ โอ้ครับ
ครับวัตถุดิบนี่ครับ ครับตัวนี้ก็คือวัตถุดิบก็สิบอกให้มีอย่างแน่ ครับมันก็หลายอย่างอยู่ ส่วนตัวผมก็เป็นผู้รับมาผมก็มาสานต่อสานต่อความหมายก็เฮ็ดในเอกสาร ท่านนายกชิมดูก่อนครับผมก็เรียนเชิญท่านนายกชิมดูหน่อยครับว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะว่า การทำอยู่ที่หมู่บ้าน มันก็มีออเดอร์ตลอด มีออเดอร์ตลอดมันจะติดขัดช่วงที่เขาทำไร่ไถนากัน
แซ่บบ่
แต่ถ้าอยู่ในวันว่างอย่างนี้
ถ้าได้อีกแผ่นหนึ่งคือเล่นมั้
ขายได้ตลอดขายได้ทุกวัน
บางหันพันหูไปแล้ว
บ่ส่งหลังเลย
มันส่ง
มันหน่อยค่ะมันหน่อยเอาไหม
มันน้อยเยอะ
ครับผู้ใดอยากเรียนรู้ครับผู้ใหญ่โดนนี่เป็นผู้ศึกษาข้อมูลตัวนี้ไป ครับ ศึกษาข้อมูลตัวนี้
บททดสอบ อ่ะผู้ใหญ่ตรงนี้อธิบายไปด้วยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวครับน้ำเท่าไหรครับ
น้ำเท่าไหร่ 1,700 ml
1,700 ml
อันนี้มันต้องทำ
กี่
แค่หน่อยครับ
1.7 ลิตรใช่ไหม
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
หรือ
รอบแรก 1,000 โอเค อันนี้700รวม 1,000 กับ700กลายเป็น 1,700 โอเค
น้ำ1,700นะครับ1,700 ml
ชัดเจน
มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปนะครับในกะละมังต่อไปครับ
ครับ ใส่อะไรต่อครับแม่
ต่อไปใส่น้ำตาล
น้ำตาลกี่กิโลครับแม่
ใส่น้ำตาลทรายก่อน
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย3
เอา
ขีดครึ่ง
หันหน้ามาทางนี้นะครับ
น้ำตาลใส่เท่าไหร่ครับ
น้ำตาลทราย3 ขีดครึ่งต้องเป็นน้ำตาลทรายแดง
แม่ แม่ขออนุญาตแม่
น้ำตาลทรายแดง3 ขีดครึ่ง
แม่ไปยืนด้านนู้น
นะครับ ส้มเจ้ามีสมุดบ่อะไรให้เขา หยุดไปเลยดิ
พอแล้วเรา คือเรา
น้ำตาลทรายแดง3 ขีดครึ่ง น้ำ 1,700 ml
ต่อไปนี่สิให้ ท่านกำนันครับขออาสาสมัครคนหนึ่ง เข้ามานั่งหน้าเตาเลยครับ เขาจะได้ฝึกสอนให้ว่านั่งหน้าเตาใครที่ มี ความคล่องในการทำหน่อยนะครับ
ใครจะช่วยทำคนหนึ่งครับขอคนหนึ่ง
ครับเข้ามาแล้วก็จะให้ทำ
มา ไทยทอง
จะฝึกเลย
มาไท ยทองก็ได้มา
เรา
มาไทยทองมาช่วยเขาทำ
ฟังแล้ว
ช่วยทำ
ทำแล้วเราฝึกไปในตัวเลย
มาแม่มา มานี่มา
ครับ
ทุกอย่างต้องตวงนะครับตวง
ขออนุญาตแป๊บนึงครับเมื่อกี้น้ำเท่าไหร่ครับ
1,700 ml
น้ำตาล
3 ขีดครึ่ง
แม่วาง
เอาใส่ลงไปใน
เพียเด้อ3 ขีดครึ่ง ใส่เรื่องไปด้วยกันนะ โอเค
เดี๋ยวไปสั่งลงไปแล้ว
อันนี้น้ำตาลอะไรครับ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลนะครับท่านมีปากกาเขียนไว้ด้วยนะครับ
เอาได้
3นะครับนี่รายการที่3
จะได้รู้ใครอยากลองทำอีก
มาครับช่วยกันช่วยกัน
มาเจ้าหนูจำไม้ทั้งหลายเจ้าหนูจำไม้
อีกหนึ่งช้อนแกงอ่ะเต็มหนึ่งช้อนแกง
ใส่เกลืออีก1ช้อนแกงนะครับใส่เกลืออีก1ช้อนแกง
เกลือ
นะครับ
ครับ
ไข่สองฟอง
อันนี้เด้อช้อนแกงเด้อ ช้อนเอา
ไข่อีก2ฟองนะครับไข่ไก่นะครับ
ไข่ไก่2ฟองเลยตอกใส่เลย
แต่ถ้าเราเป็นไข่ อย่างอื่นได้ไหมครับ เอาไข่ไก่เนาะ ใส่เยอะก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
ใส่มากจะเปลืองแค่นั้น
ผมหัวไข่
ใส่สองค่ะ
ใส่
ใส่ไข่เป็ดใช่ไหมคะไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
ให้เป็นมันขาว
ไข่ต้องเป็นไข่ไก่เท่านั้นนะครับ
โอเคครับ
คนได้ว่าไข่คน
ไหนผู้ใดถามไข่คนนะ
ไข่คน ไข่คนแล้วก็
อ๋อ ไม่ต้องมาเนียนรู้ว่าไข่คนนะ ที่500
กะทิ500 ml ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กะทินี่หัวกะทิหรือเป็นน้ำหนึ่งน้ำสองครับ
หัวกะทิเลยค่ะ
อ๋อหัวกะทิเลยเนาะ เอาเป็น
อร่อยดี
ยี่ห้ออร่อยดีถึงจะ หอมมา ผงฟู ปริมาณเท่าไหร่ครับผงฟูครึ่งซอง ซองขนาดไหนครับครึ่งซองมันมีหลายขนาดหรือเปล่า
กรัมใช้แป้ง15 กรัม
ซอง 30 กรัมใช้ 15 กรัมครับครึ่งซองก็พอ
แป้ง 15 กรัม
แป้งสาลี1 กิโล
แป้งสาลี1 กิโล แป้งสาลี1 กิโล
ต่อไปใส่แป้งอะไรครับหลังจากใส่กะทิแล้ว ใส่แป้งอะไรลงไปครับเมื่อกี้ แป้งสาลี1 กิโล แป้งสาลี 1 กิโล แล้วก็ อะไรครับ
เอาเนยสดนะคะเนยสดไข่พะนะ
เนยสด
ใส่เท่าไหร่คะเครื่องเดียวเลยไม่ไข่น่ะไม่ไข่
ช้อนหนึ่งช้อน
เท่ากับ
ช้อนเลยช้อนหนึ่ง
หนึ่งหน่วยไข่ หนึ่งช้อน
หนึ่งหน่วยไข่
ช้อนโต๊ะ คุณพูนเนาะช้อนโต๊ะคุณพูน ครับ
แป้งมันอ่ะ
เดี๋ยวจะให้แต่ละบ้านนะผสมเองเดี๋ยว
กิโลป่ะ
แป้งสาลี1 กิโลค่ะ ใส่แป้งมัน3 ถุง แป้งมัน3 ถุง ถือว่า
หลังจากนั้นใส่แป้งมันอีก
โลบ่หรือครึ่งโล
3 ถุง
มันไปซื้อมันมีแต่ถุงเทอนี่ละไอพี่เอ้ย
ประมาณเท่าไหร่ครับถุงน่ะ
กำมันอยู่หันนะ มัน
ครึ่งโลหรือ500หรือ 1,000
500 กรัมค่ะครึ่งกิโล ครึ่งกิโล
อ๋อถ้างั้นเราต้องใส่
แป้งสาลีโลหนึ่ง
1 กิโลครึ่งใช่ไหม
โลครึ่ง
ก็3 ถุงนั่นแหละ
3 ถุง
เป็นกิโลครึ่งครับ
แค่3 ถุงเลยใส่เลย
3 ถุงเนาะ
ใส่เลย มาง่ายๆเลย3 ถุง
3 ถุงโลครึ่ง
โลครึ่งเอาเล็กเอาเล็กแค่เขาดูจำนวน
เอาละ เดี๋ยวต่อไปจะ
ผสมให้เข้ากันนะครับผสมให้เข้ากัน
ให้ทำทุกบ้านเลย
ทำตัวนั้น
ใช่ใช่ใช่
เอามือขยำก่อน
เดี๋ยวค่อยเอามาตี เอางา
ไข่นะครับที่เราใส่เมื่อกี้ไป2 ฟองเป็นไข่ไก่นะครับ
มือโปมาเฮ็ดแต่เนาะค่ะบัดนี้
นะครับต้องใช้ไข่ไก่เท่านั้น
ส่วนผสมเสร็จแล้ว
บอยมาเฮ็ดนี่ล่ะมาเลี้ยงขนมนี่ล่ะ
นี่ตอนนี้ออกมาเป็นแบบนี้ส่วนผสม
แต่เรา ยังไม่ทันได้ใส่งาดำ
ยังเหลืองา ตอนนี้ออกมาจะเป็นรูปแบบนี้
แป้งยังไม่เข้ากันหลังจากผสมแล้วจะพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมง
โอ้
พอดีพอดี
หลังจากที่ผสมให้เข้ากันแล้วนะครับ จะพัก
2 ชั่วโมง
แป้งเอาไว้ประมาณ
จดด้วย
1 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ
ต้องเอามาใส่
เครื่องซอง
แม่นเพราะว่าถึงประเทศตัวนี้เอาตัวนี้เป็นตี
อยากทราบว่าชุดนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสามหัวใช่ไหม เครื่องนะครับเครื่องที่เราใช้ทำตอนนี้นะครับมี3หัวนะครับ ที่เราซื้อตามท้องตลาดมีขายเนาะแล้วทีนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 7,000 เนาะ 7,500 นะครับ 7,500 ดูแล้วทำง่ายนะง่าย
อัน คือบ่มาลองไม่ใช่ซ้ำ ไม่ใช่ซ้ำจะยุบหน้าเตาไหมมาลอง จะยุบหน้าเตาได้ไหมต่อไป มันมีหลายแผนกตัวแผนกผสมแป้งแผนกหน้าเตาแผนกย่างตลาดตัว ก็ว่าจะอยู่หน้าเตาว่าเจ้าปวดขานะแล้วไปใส่ย่าง
ก่อนที่ใช้งาน แล้วทีนี้น้ำให้อีกที่เราจะทาอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ถ้าซ้ำมันดำมันมาเพราะว่าอยู่ในมันจะมีเนยมี
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าที่เป็นภาพสีนะเอาวันที่29มาลง
ก็จะเฮ็ดทำความสะอาดเตากันมันบ่ มีใส่บ่มีนะคะ มันเป็นท้อง ครับมันมีใส่เคียงปรุงอันนั้นขนมเบื้องเลยค่ะใส่ใส่เนี่ยกินได้ไหมกินได้ค่ะ กินยังบ่ได้กินได้เป็นขนมเบื้อง
เนี่ยเราจะยุ่งกับใครก่อน เดี๋ยวสิก็ถามหาก่อน
ทดสอบทดสอบเดี๋ยวพอดูขั้นตอนเสร็จผสมแป้งเสร็จ จะให้แต่ละหมู่บ้านออกมาลองทำนะครับ ทีนี้ ที่วิทยากรทำต่อไปห้ามชิมแล้ว จะชิมของเจ้าของทำเอง นะครับของใครของมันเดี๋ยวลองดูเนาะ ครับผม อ้าวใครอยากลองทำยกมือครับยกมือ มา มามามา มา
จับไปจับ
ใกล้ๆมา เชิญครับ ใครเอาเก้าอี้มาเลยเอาเก้าอี้มานั่งนี่เลย มานั่งมา เดี๋ยวเก้าอี้มา เก้าอี้มา นั่งนี่นั่งนี่ ต้องลองต้องลอง อ่ะเดี๋ยวลองนั่งดู อยากลองไหม เห็นกินเยอะเนี่ยต้องลอง กินแบบอร่อยมากเลย